สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ1ไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ขอบคุณสำหรับ1ไลค์ที่มอบให้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ช่องเรื่องเล่า Channel นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทั้ง4ท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณแบบ1ไลค์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ทักทายพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ5ท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ พูดคุยทักทายกันได้นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกัน ก็ตามหัวข้อเลยครับคืนนี้เก็บเหรียญเนาะเก็บเหรียญกันต่อ ไม้ไม่ขึ้นเหรอ
บ้านเลขที่2 ซอย 8
เออ ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมทุกท่านที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยครับผม ครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็วันนี้พูดคุยกันครับสบายๆนะครับ เก็บเหรียญนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเหรียญนะครับเข้ามาแล้วก็ ถ้าเจอโฆษณาก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมเพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะครับเรื่องเล่า Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่ธรรมะนะครับ เหรียญยังไม่ครบนะครับมาไลฟ์เก็บเหรียญกันนะครับก็ ถ้า เจอโฆษณาก็ฝากดูรับชมให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็ลองพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ มีอะไรก็ลองคุยกันดูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้นี่ก็เวลา 3 ทุ่ม นะครับ เอาน้ำแป๊บนะเอาน้ำก่อน ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรครับคืนนี้ เข้างานนะครับเป็นทำงานกลางคืนนะครับก็เลย เข้ากะดึกนะครับก็เลยมาไลฟ์ ทักทายกันนะครับกับบรรยากาศเนาะ บรรยากาศชวนหัวลุกไหมครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับเก็บเหรียญเนาะ เก็บเหรียญกันต่อนะครับ ท่านใดเจอโฆษณาก็ฝากรับชมโฆษณาให้ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนกันเนาะนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับ33ท่านเนาะแล้วก็ สำหรับ1ไลค์นะก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณนะครับ33ท่านนะครับ ถูกใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ ก็เป็นการทำงานเนาะช่วงนี้เข้างานกะดึกนะครับก็ บรรยากาศดีๆนะครับ สามารถส่ง Super Thanks นะครับสติกเกอร์เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจกันได้นะครับส่ง Super Thanks นะครับจะมีปุ่มกด มอบ Super Thanks หรือของขวัญอยู่นะครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุน กันได้นะครับสำหรับทุกท่านที่ชอบในธรรมะนะครับก็เชิญยินดีต้อนรับนะครับช่องเรื่องเล่า Channel นะครับช่องนี้มีแต่ธรรมะครับผม ก็ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับผม นะครับ ท่านที่ชอบธรรมะก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับช่องนี้นะครับเรื่องเล่า Channel นะครับช่องนี้มีแต่ธรรมะเนาะ สามารถสนับสนุนเป็นกำลังใจได้นะครับด้วยการกดไลค์นะครับส่งของขวัญ Super Thanks สติกเกอร์นะครับ หรือกดมีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับเป็นการสนับสนุนช่องนะครับได้ทำคลิปธรรมะดีๆออกมานะครับผมนะครับ ก็ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ยนะครับใครอยู่ที่ไหนก็ ลองคอมเมนต์ทักทายกันนะครับบอกกล่าวกันนะครับอยู่ที่ไหนเอ่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผู้ไลฟ์ก็อยู่กรุงเทพนะครับตอนนี้นะครับก็ ช่วงนี้ก็ยังรถเยอะอยู่เนาะ รถก็ยังรถติดอยู่นะครับตอนนี้ สนับสนุนช่องด้วยการเป็น
บ้านเลขที่ ซอย 3 บ้านเลขที่ 30
นะครับสนับสนุนช่องได้นะครับด้วยการกดถูกใจนะครับกดไลค์นะครับ หรือจะเป็นในรูปแบบสติกเกอร์นะครับส่งของขวัญเนาะนะครับแล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกเพื่อจะ ได้รับชมคลิปกันแบบไม่พลาดเลยนะครับคลิปธรรมะดีๆแนว เรื่องเล่านะครับชีวประวัตินะครับ ปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับวัตถุมงคลนะครับของพระเกจิ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับผม นะครับฝากสนับสนุนกันได้นะครับสนับสนุนช่องกันได้นะครับ จะได้มีการทำคลิปธรรมะดีๆนะครับ ธรรมะสอนใจดีๆออกมานะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เข้ามาแล้วก็พูดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะของพี่ YouTube นะครับนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันทักทายกันได้นะครับอยู่ไหนกันเอ่ย นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากทุกท่านท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเรื่องเล่า Channel นะครับ เราจะมีลงคลิปเป็น คลิปสวดมนต์ก่อนนอนนะครับคลิปสวดมนต์ก่อนนอนแนวธรรมะดีๆนะครับ แนวเรื่องเล่าพระเกจิต่างๆชีวประวัตินะครับเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆวัตถุมงคลนะครับ จะมีลงคลิปเอาไว้นะครับก็ฝาก สนับสนุนด้วยการรับชมคลิปนะครับกดถูกใจนะครับส่วนเวลาดึกๆค่ำๆแบบนี้เราก็จะมาไลฟ์สดพูดคุยกันไลฟ์สดตามภาษานะครับไม่มีอะไรนะฮะ เป็นการไลฟ์สดแบบว่า ไลฟ์สไตล์นะครับฟรีสไตล์เลยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับทุกเรื่องนะครับ นะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากทุกท่านเข้ามา ดูช่องนี้แล้วชอบในแนวธรรมะนะครับที่ทำนะครับ ก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์นะครับ กดรับชมคลิปนะครับ ทุกคลิปที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดถูกใจนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ สนับสนุนช่องอีกแบบหนึ่งเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ มีปุ่มสมัครสมาชิกเนาะนะครับ เริ่มต้นก็รายเดือนเพียง 50 บาทนะครับ รายเดือนเพียง 50 บาทเท่านั้นนะครับ จะได้รายการรับชมคลิปไม่พลาดกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นการส่งสติกเกอร์นะครับ ส่งสติกเกอร์หรือ Super Thanks นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มีใจรักในธรรมะนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ชีวิตก็ ครอบครัวเนาะมีความสุขความเจริญในทุกๆเรื่องนะครับผม ถ้าไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ รถเยอะมากครับ ช่วงเวลานี้ก็3 ทุ่มนะฮะ3 ทุ่มนิดๆนะครับ รถก็ยังเยอะอยู่นะครับ รถติดด้วยซ้ำไป อันนั้นเป็นปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันเนาะ ปั๊มปตท.นะครับ ปั๊มปตท.ตรงนี้เราก็จะมีเซเว่นเนาะพร้อมเลย นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ1ไลค์ด้วยนะครับ ก็ขอกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ รถก็ยังติดต่อเนื่องเนาะรถก็ เยอะต่อเนื่องแหละนะครับ ไม่มีเงียบนะทั้งยันทั้งคืนนะฮะ เก็บเหรียญกันต่อเนาะนะครับ หัวข้อของเราก็เก็บเหรียญนะครับ เก็บเหรียญกันครับนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตาม ท่านใดที่ติดตามช่องนี้มาก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆที่กดติดตามกันนะครับ